เฉิงชาน ฉันขอโทษ ฉันไม่ต้องการให้เสี่ยวฟานเห็นสารรูปของฉัน
ฉันจะอยู่กับเธอเสมอ อยู่กับเธอตลอดไป
นายท่าน คุณจะไปไหน
ไปหามู่หลงหยุนไห่ ฉันจะไม่ยอมมันอย่างแน่นอน ฉันจะเอามันกลับมา ฉันจะไม่มีวันพอใจกับสามเดือนอันแสนสั้นนี้ นิกายผีสวรรค์
ผลักมันลงไป
ตามที่ปรมาจารย์ให้กล่าว ใต้แผ่นศิลาที่นิกายผีสวรรค์มีวิชาขั้นสูง ฮ่าฮ่า เป็นไปได้ไหมว่านิกายผีสวรรค์ของเราสามารถฟื้นฟูได้ ระวัง อาจารย์ เป็นอะไรไหม
ข้าไม่เป็นไร ดูที่ศิลาสิ แย่แล้ว โชคดีที่ศิลาไม่เป็นไร
บ้านหลังนี้อยู่ในสภาพทรุดโทรมมานานแล้ว และมันมาถล่มในเวลานี้ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ